ด้วยคนไม่น่าบุญละเกียรติไม้พี่เป็นหนุ่มละบ้านไกลขอฝากหัวใจน้ำจอย พี่ต้องมายืนซุ่มรอ
ครับสวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะฮะตัวนี้จะเป็น pre sub นะฮะ pre แยก sub นะฮะเป็นรุ่นใหม่นะครับที่มานะครับเป็น pre แยก sub ยี่ห้อ MBV นะฮะจะมีบลูทูธนะครับ USB นะครับมีหน้าจอเห็นไหมฮะจะมีหน้าจอนี่ครับผมเล่น USB อยู่นะฮะแล้วก็เล่นบลูทูธนะครับก็กดโหมดตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่ครับ มันจะกลายเป็นโหมดบลูทูธนะครับเราก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะตัวนี้จะเป็น pre แยก sub อันนี้จะเป็นด้านหลังนะฮะอ่าด้านหน้าก็จะปรับอันนี้จะเป็น master นะครับ high mid mid high bass นะครับ นะครับ loudness แล้วก็ master balance นะครับชุดนี้จะมี Echo นะครับใช้ไมค์ได้สองตัวนะครับสำหรับเดี๋ยวปิดปิดปิดก่อน แสงไฟมันเข้าตานะครับ ตัวนี้ก็ อ่า ก็ใช้ได้เลยมีไฟวิ่งสองแถวนะครับบลูทูธ USB นะฮะแล้วก็ด้านหลังนะครับ Input นะฮะ มีทั้งแบบ อาร์ ซี เอ แล้วก็ phone นะ Output ก็ อาร์ ซี เอ แล้วก็ phone แล้วตัวนี้จะเป็น Sub Woofer นะฮะช่อง sub นะเห็นไหมครับ Sub Woofer นะครับจะเป็นทั้ง อาร์ ซี เอ แล้วก็ อ่าแล้วก็ phone นะครับเสียบได้สองอย่างหลังๆก็จะเป็นความถี่นะผมแนะนำให้ปรับสุดให้หมดเลยนะครับหมุนมาให้สุดนะครับความถี่ก็แล้วแต่เรานะครับเราจะเลือกแบบไหนนะครับแต่ผมแนะนำให้ปรับสุดแบบนี้ให้หมดไปเลยนะฮะแล้วก็มาปรับด้านหน้านะตัวนี้นะครับ อ่าจัดโปรไปนะครับพันเก้าร้อยเก้าสิบนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับมาซื้อหน้าร้านก็พันเก้าร้อยเก้าสิบนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เราจัดโปรให้ไปนะครับสำหรับ pre แยก sub ตัวนี้นะครับ MBV นะฮะใหม่ล่าสุดนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์ก็ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับ อาจจะ add ไลน์หรือจะโทรมาก็เบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ นะครับสำหรับ pre ตัวนี้นะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จะอยู่ในจะอยู่ในชุด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับเดี๋ยวเราเอา pre ออกนะฮะเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับว่าเราจัดชุดเราก็ใช้ pre ตัวนี้จัดตลอดนะฮะ ใช้ไมค์ร้องเพลงนะครับบลูทูธ USB นะฮะมี Echo Delay ให้นะครับปรับเสียง sub แยกในตัวมีไฟวิ่งสวยๆนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับ pre MBV ตัวนี้นะครับเดี๋ยว เราจะมาแยกจัดชุดให้ดูนะครับว่า ชุดเริ่มต้นชุดย่อยๆนะครับมีทั้งตู้เบสตู้กลางนะครับราคาประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะเอาให้มันดูง่ายกว่านี้นะครับ นี่นะครับเราก็ต่อเลยนะครับเป็นชุดนะครับชุดฟังในบ้านฟังข้างบ้านฟังนอกห้องนะเป็นเซตสองคูณสองนะครับโดยที่ใช้ pre ตัวนั้นนะฮะ pre MBV แยก sub หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก็บปลายทางนะครับแล้วจะมาอธิบายรายละเอียดของแต่ละชิ้นนะครับในชุดนี้ชุดนี้นะฮะตู้ sub เบสสองใบกระแทกข้างนะครับแล้วก็ตู้กลางแหลมตู้เบสจะเป็นสิบห้านิ้วนะครับตู้กลางแหลมจะเป็นสิบสองนิ้วนะตัวนี้จะเป็นไม้ particle นะครับจะเป็นชุดประหยัดที่สุดนะฮะไม้ particle นะครับชุดประหยัดที่สุดนะฮะในชุดนี้ก็ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับจะได้อะไรไปบ้างเดี๋ยวเรามาจะ อธิบายรายละเอียดนะครับย่อยๆกันนะครับนะเริ่มตั้งแต่ปรีตัวนี้นะครับ MBV นะครับ บลูทูธ USB นะครับมีหน้าจอนะครับมี R Expo นะฮะตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็เป็น Power เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ Storm เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะตัวนี้หกร้อยวัตต์นะฮะตัวนี้ก็ราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ สามพันเก้าร้อย นะฮะแล้วก็ตู้เสียงกลางแหลมสิบสองนิ้วกับแหลมจรวดนะฮะ ตู้ดอกก็เป็นดอก Storm นะครับแหลมก็แหลม Storm นะครับจะเป็นไม้ particle นะครับเป็นไม้ธรรมดานะครับก็คู่เสียงกลางก็คู่ละ สามพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ตู้ sub bass นะฮะตู้ sub bass ก็ สามพันเก้าร้อย นะฮะ สามพันเก้าร้อย นะครับ ตู้ sub bass ก็ สามพันเก้าร้อย นะครับพี่ลองคูณนะครับ สามพันเก้าร้อย สามอย่างครับสี่ สามสิบสองปีอีก สองพัน นะฮะเป็นสิบสี่นะครับเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ยังไม่รวมสายสัญญาณสายลำโพงนะฮะสายสายลำโพงสายสัญญาณนะครับ สายลำโพงเราให้ไปอีกสิบเมตรเป็น Speakon อย่างนี้นะฮะสีระเบิดนะครับตู้เราสีระเบิดนะฮะนี่นะครับจะเป็น Speakon ทั้งหมดนะต่อ Speakon ให้ทั้งหมดนะฮะนี่นะครับแต่เป็นไม้ธรรมดาเท่านั้นเองนะครับถ้าเป็นไม้อัดเพิ่ม สองพัน บาทนะฮะนี่ครับตู้เบสนะครับสามารถเลือกสูตรได้นะครับอันนี้เป็นกระแทกข้างนะครับ ห้าร้อยวัตต์นะฮะดอกเบสนะฮะตู้เสียงกลางสามร้อยวัตต์แหลมจรวดใหญ่นะหรือจะเลือกเลือกเป็นผีนะฮะเป็นผีกระแทกหลังก็ได้เป็นออเดอร์หกก็ได้นะครับออเดอร์หกเดี๋ยวพาไปดู ออเดอร์หกนี่นะครับ นี่ครับเพิ่งจะเสร็จเลยนะครับวันนี้ช่างก๊อฟ ช่างก๊อฟกำลังทำออเดอร์หกนี่ครับออเดอร์หกก็กำลังทำเสร็จนะครับทำสีใหม่ๆนะครับนี่ครับสีระเบิดนะครับใหม่ๆเลยนะครับวันนี้ ช่างก๊อฟนี่ครับแล้วก็ตู้กระแทกข้างก็ขึ้นตลอดนะครับ ขึ้นมาทำมานะครับทำไว้ตลอดนะครับสำหรับพี่น้องที่จะเลือกนะครับสูตรของแต่ละสูตรว่าจะเอาสูตรไหนแบบไหนนะครับส่วนวันนี้เราก็จะมารีวิวเน้นๆก็คือจะเป็นปีตัวนี้ MBV หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะแล้วก็เป็นชุดนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับรวมทั้งสายสัญญาณสายลำโพงนะถ้าซื้อแยกก็ตกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะแต่วันนี้มาจัดโปรอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ใครซื้อยกชุดนะฮะส่วนใครจะซื้อเป็นชิ้นก็เนี่ยครับตู้ลำโพงต้องโอนนะครับ สามพันเก้าร้อย ไม่รวมส่งนะครับเบสตู้เบสก็ สามพันเก้าร้อย ตู้กลางก็ สามพันเก้าร้อย นะครับทำกันกันไปได้ยังไงนะครับ <laughs> เบสคู่หนึ่ง สามพันเก้าร้อย ดอกด้วยตู้ด้วยนะครับส่วนตู้จัดโปรอยู่เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับไม่รวมค่าส่งนะครับต้องโอนก่อนถึงจะจัดส่งนะครับส่วนปีกับ power นี่เก็บปลายทางได้นะครับ สามพันเก้าร้อย นะครับ power แล้วก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับเอามาฟังเสียงกันในชุด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ทางช่องทาง YouTube และก็ช่องทาง Facebook นะฮะหรือว่า ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับช่วงนี้คลิปก็อาจจะน้อยหน่อยครับพอดี แฟนเพิ่งคลอดลูกนะครับเอามาฟังชุดนี้
อ่ะตั้งวงครับลำเป็นวงนะฮะอย่าลำย้อนสอนเดี๋ยวที่ชนกัน ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณสำหรับพี่ชายของเราเสียยอมนะฮะ อกละสตรีแสนอุ่น แม่คุณเราจะได้อุ่นอย่างนี้
horn เราก็มีนะครับ horn Storm
อกตึงตึงหัวกระตังพัง
ตอนนี้ horn ปากเดียวตูดเดียวนะพร้อมกงอยู่แค่พันห้าร้อยเท่านั้นนะฮะ
มาอยู่ยาวอยู่ มาอยู่
ยังไม่รวมตูดนะฮะ
ตามแม่
ถ้ารวมใช้งานก็คู่ละ
มา
สี่พันห้าร้อย นะฮะ
อกละแม่เอ๋ยแสน ตอน
ตู้เรามีรองรับนะครับให้พี่ๆมาเลือกมาชมกันเยอะแยะมากมายนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยกันร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับอยู่ปากทางวัดวังตะกูนะครับ
ยาอกกันดาชักละไม หนาวลมหรือจะ
ชุดนี้นะครับค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งก็ น่าจะอยู่ประมาณ หกเจ็ดร้อย นะครับค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับราคาประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย ยังไงก็โทรมาสอบถามนะครับใครจะยกชุดใครจะยื้อซื้อเป็นชิ้นนะครับยังไงก็เบอร์โทรเบอร์นี้นะฮะศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับรายละเอียดปรี power ตู้กลางแหลมตู้เบสนะครับก็ทักมาได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตู้ไม้อัดแท้ตู้ไม้อัดธรรมดาเรามีจัดให้หมดนะถ้าไม้อัดแท้ก็จะเพิ่มอีกประมาณ สองพัน นะ ก็จะได้ตู้นะนี่ตู้ Storm นะอันนี้กระแทกข้างตัวเต็มของเรานะครับ Storm สิบแปด นิ้วนะฮะ แล้วก็มีตู้เทอร์โบ แล้วก็ตู้ พี เอส นะฮะ มันมีหลายอย่างมากมายนะครับพวก horn นะฮะแล้วก็พวกเครื่องเสียงเครื่องปรุงนะครับไมค์ลอยดอกลำโพง mix power mix หม้อเพิ่มไฟโอ้โหเรามีเยอะแยะมากมายให้ท่านเลือกครับ horn ก็มีนะฮะ horn ก็มีนะฮะเดี๋ยว horn จะรีวิวต่างหากนะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้ฝากไว้ด้วยกับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ power สามพันเก้าร้อย ตู้เบส สามพันเก้าร้อย ตู้กลาง สามพันเก้าร้อย รับประกันไม่มีที่ไหนแล้วนะครับราคา สามพัน กว่าบาทนะครับก็ยังไงก็โทรกันเข้ามานะครับส่วนตู้ต้องโอนก่อนจะส่งนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับส่วนอ่าปีกับ power เก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับยังไงก็วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามนะครับ channel ร้านจุ๊บมีอะไรก็จะมาลงไว้นะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ว่าทำบุญน้ำมังกรหล่อนจ้าอย่าคนเงาเจ้าผากยาอกกันดาชักละไม หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้องพิงไฟ หนาวผู้หญิงหรือจะอิงผู้ชาย